วันพุธที่ 9 กรกฎาคม 2568 เวลา 14 นาฬิกา ณ ห้องประชุมกรรมาธิการ CA 327 ชั้น 3 อาคารรัฐสภา คณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคม และกิจการเด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ คนพิการ ผู้ด้อยโอกาส และความหลากหลายทางสังคม วุฒิสภา นำโดยนางวราภัสร์ ไพพรรณรัตน์ ประธานคณะกรรมาธิการ ได้จัดการประชุมเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ และการรับมือกับภัยพิบัติในประเทศไทย โดยเชิญ Mr. Marco Toscano-Rivalta ผู้อำนวยการสำนักงานเพื่อการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติแห่งสหประชาชาติ หรือ UNDRR ประจำภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก และคณะ นายบุญช่วย หอมยามเย็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก รักษาราชการในตำแหน่งที่ปรึกษาด้านความมั่นคง และผู้แทนกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ กระทรวงมหาดไทย เข้าร่วมประชุม ผู้แทน UNDRR ได้ชื่นชมการดำเนินงานของประเทศไทยที่มีความก้าวหน้า และมีข้อเสนอแนะให้ประเทศไทยสนับสนุนระบบการแจ้งเตือนภัยล่วงหน้า โดยให้ประชาชนทุกกลุ่ม โดยเฉพาะสตรี เด็ก และคนพิการได้เข้าถึงระบบ และการจัดทำนโยบายฉบับย่อ เพื่อส่งเสริมให้มีการพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศ และระบบการติดตามความเสียหาย และผู้สูญหาย นอกจากนี้พร้อมสนับสนุนให้ภาคเอกชนมาสู่ความร่วมมือกับภาครัฐ และทุกภาคส่วน เพื่อลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ ซึ่งจะเป็นการส่งเสริมภาพรวมด้านเศรษฐกิจด้วยอีกทางหนึ่ง นอกจากนี้ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ภัยพิบัติของประเทศไทย รวมทั้งแนวทางบริหารจัดการเรื่องภัยพิบัติ ระบบการเตือนภัย การช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง พร้อมทั้งปัญหาอุปสรรค และข้อเสนอแนะการดำเนินงานในมิติต่างๆ ทั้งด้านกฎหมาย นโยบาย งบประมาณ และการสร้างความร่วมมือระหว่างองค์กร ทั้งนี้คณะกรรมาธิการจะได้ดำเนินการผลักดัน และขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะที่เกี่ยวข้องกับประเด็นดังกล่าวต่อไป ตามบทบาทอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมาธิการ เพื่อมุ่งพัฒนาระบบบริหารจัดการความเสี่ยงจากภัยพิบัติของประเทศไทย ให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืนในระยะยาว อันจะเป็นกลไกสำคัญในการลดผลกระทบจากภัยพิบัติที่มีต่อกลุ่มประชากรที่มีความเสี่ยงสูง เช่น ผู้สูงอายุ คนพิการ เด็ก สตรีมีครรภ์ ผู้มีรายได้น้อย และผู้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่เสี่ยง